สวยไหมคะ
สวยอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ อะไร เอาอะไร มีข้าวผัดไหม
อะไรกัน
หนูสน หนูจะจับดิลูก ถามอะไรถามดังๆนี่
หนูใช้ตัวจริงในโลกแล้ว
งานพวกเนี้ย เวลาอย่างน้อยตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณห้าพัน เพราะเป็นเวลา เราเสียเวลาเราไม่ได้ทำงานเลย เราสอนเราสอนไม่เป็นเนี่ย
ซื้ออะไรอ่ะ
ความจริง
ถามพ่อพ่อจะซื้ออะไร ซื้อเสื้อ เดี๋ยวลูกรอแม่ก่อน
เนี่ย
จะพอไหม ถามพี่ลดได้ให้เท่าไหร่
นะ คิดไปสองร้อยห้าสิบ
ทำหน้าน่าสงสาร
มีเปล่าสองร้อยห้าสิบ
แล้วมันดัดได้ใช่ไหมคะ
นะ
มันดัดได้
จัดได้
แล้วตัวเนี้ย
เดี๋ยวนะ
ตัวนี้มันเป็นมงคลด้วยนะเนี่ย
แบบ อยาก
สนใจสนใจ
จะเอาช้างช้างก็ประมาณห้าพัน
หนูชอบตัวไหนอ่ะ เก็บตังไว้ ไม่พอเลย
เอา
เดี๋ยวแม่ช่วยออก
อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวให้พิเศษ คิดไปสองร้อยพอ
ดูทำหน้า
เปิดบิน
จะเอาที่ไหนอีกร้อยหนึ่ง จะเอาที่แม่
หนูจะเอาอันนี้แล้วกันนะ
สองร้อยพอแล้ว
สุดยอดไปเลย
เด็กรักงานศิลปะ
ไม่น่าเชื่อ แม่แม่ไม่มีแบงค์ร้อยมีแต่แบงค์เนี้ยอะ นี่นี่ได้ไหมแบงค์นี้ได้ไหม
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้อ่างั้นเปลี่ยน
อ่ะใส่ถุง อ่ะแบบไหนครับเอาแบบไหน เอาแบบไหนแบบไหนเนาะ ครับ
ใช่ ซื้อ เดี๋ยวสิเดี๋ยวแม่หาตังค์ก่อน
จื้อ ตัวอะไรอ่ะ สวัสดีนะ
ครับตัวละหกร้อย
ไม่ต้องทอนหรอกนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ดินดิน ครับ